จุดจบของลุงยักษ์การต่อสู้ครั้งสุดท้ายกับผีชุดดำในนิยายธี่หยดสิ้นเสียงครวญคลั่งอุ่นเครื่องก่อนไปดูธี่หยด2แต่ก่อนจะไปฟังกันฝากทุกคนกดติดตามให้ด้วยนะครับถ้าใครยังไม่ได้อ่านนิยายก็ระวังสปอยด้วยนะครับและเนื้อหานี้ไม่เหมือนกับในหนังธี่หยด2ปลอดภัยหายห่วงเหตุการณ์ช่วงท้ายลุงยักษ์ได้เข้าปะทะกับผีชุดดำอีกครั้งหนึ่งแต่หลวงพ่อโป้งโบราณของลุงยักษ์ทำอะไรผีชุดดำไม่ได้เลยผีปอบชั่วมันเดินเข้ามาใกล้ลุงยักษ์ทีละก้าวทีละก้าวก่อนที่มันจะกระซวกท้องลุงยักษ์หายเข้าไปทั้งมือลุงยักษ์ถึงกับทรุดนอนลงไปกับพื้นอีกด้านหนึ่งจ่ามหันหรือในหนังเขาใช้ชื่อว่าจ่าประพันธ์คนเดียวกันนะครับกำลังอยู่ในบ้านพักกับหยาดจู่ๆก็มีหมอกหนาลงปกคลุมทั่วทุกพื้นที่เมื่อจ่ามหันและหยาดมองออกไปนอกหน้าต่างพวกเขาก็ขนลุกซู่มือไม้อ่อนแรงท่ามกลางหมอกหนาทึบผีชุดดำกำลังเดินมาหาพวกเขาพร้อมกับแสยะยิ้มน่ากลัวมันต้องการจะพาคนรอบตัวของลุงยักษ์ทุกคนลาจากโลกใบนี้ไปแล้วพวกจ่ามหันก็ได้ยินเสียงบางอย่างลอยมาตามลม แค่ได้ยินเสียงก็เกิดอาการง่วงเปลือกตาหนักวิธีหลุดพ้นจากคาถานี้คือการใช้ความเจ็บเป็นเครื่องกระตุ้นแต่พวกเขากลับควบคุมร่างกายของตัวเองไม่ได้จ่ามหันรู้ได้ทันทีว่าถ้าพวกเขาหลับไปคงมีสักคนได้ลาโลกไปแน่นอนแต่ก่อนจะหลับก็มีเสียงตะโกนดังขึ้นมาว่าเฮ้ยลุงยักษ์ที่อ่อนแรงเต็มที่ยังกลั้นใจลุกขึ้นมาสู้เพื่อครอบครัวของเขาลุงยักษ์ยกหลวงพ่อโป้งโบราณขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแต่คราวนี้ผีชุดดำมันมีอาการตกใจทั้งที่เป็นกระบอกเดิมแต่ที่ต่างออกไปก็คือสิ่งที่บรรจุอยู่ข้างในนั้นมันคือลูกตะกั่วศักดิ์สิทธิ์ที่จ่ามหันเคยใส่เอาไว้ในตลับแล้วให้ลุงยักษ์หลังจากที่พวกเขาปราบสมิงเขาขวางได้แต่ลุงยักษ์นึกว่าเป็นตลับสมุนไพรเขาเลยไม่เคยแกะออกมาดูเลยผีชุดดำเห็นท่าไม่ดีเลยจะไล่คาถากล่อมให้หลับอีกครั้งหนึ่งแต่มันพูดได้แค่คำว่าที่เท่านั้นลุงยักษ์ก็ปากแจ๋วด่าสวนกลับไปทันทีช้าไปแล้วอีแล้วลุงยักษ์ก็ลั่นหลวงพ่อโป้งโบราณนัดสุดท้ายออกไปผีชุดดำโดนเข้าไปเต็มๆก็หงายเงิบลงไปนอนกับพื้นด้วยฤทธิ์ลูกตะกั่วศักดิ์สิทธิ์ทำให้ท่อนบนกับท่อนล่างของมันแยกออกจากกันด้วยความแค้นลุงยักษ์เดินเข้าไปรัวซ้ำถึงแม้ว่าจะไม่มีลูกเหลือแล้วก็ตามจนหยาดต้องเข้ามาบอกกับพี่ชายว่าทุกอย่างมันจบลงแล้วหมอกหนาเริ่มหายไปพระอาทิตย์ค่อยๆขึ้นจากขอบฟ้าลุงยักษ์ที่อ่อนล้าทั้งจากผีชุดดำและจากโรคประจำตัวก็โซเซไปนั่งพิงที่ต้นมะค่าโดยมีหยาดและจ่ามหันคอยอยู่ข้างๆจ่ามหันจุดไฟแช็กให้กับลุงยักษ์ได้สูบเป็นครั้งสุดท้ายแล้วลุงยักษ์ก็ได้บอกลาโลกใบนี้ไปแล้วเพื่อนๆคิดว่าในหนังธี่หยด2ลุงยักษ์จะเอาชีวิตรอดจากผีชุดดำไปได้ไหมพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับแล้วผลลัพธ์ในหนังจะเป็นยังไงไปดูกันได้แล้วครับกับธี่หยด2วันนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น